สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียง อีกแล้วนะครับวันนี้มานั่ง background ด้านผมด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นพวก กระชายพวกขิงพวกอะไรนะท่านผู้ชมก็ดูด้านหลัง นะที่ผมปลูกไว้ในกระสอบปลูกไว้ในกล่องโฟมนี่กำลังสวยงาม นะครับกำลังสวยงามกำลังแตกใบใหญ่มากนะครับสมบูรณ์ เพราะว่าได้ปุ๋ยดี นะได้ปุ๋ยดีได้ดินดีนะครับ มันก็เลยสมบูรณ์ ไอ้พวกกระชายเนี่ยถ้าปลูกไปแล้วเราไม่ได้ดูแลมันนะปีต่อปีเนี่ย นะใบมันจะเล็กนิดเดียวนะหัวมันจะเล็กนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแยกมาปลูกอย่างเงี้ย มันจะสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ก็มีประเด็นอยู่เรื่องหนึ่ง นะที่ผู้คนพูดคุยกันแล้วก็มีคนสอบถามมาว่าไอ้พวกขิงพวกขิงพวก กระชายพวกขมิ้นพวกเนี้ยเราจะเก็บพันธุ์อย่างไร นะในขวบปีหนึ่งเนี่ยเราจะเก็บพันธุ์ไว้ที่ไหน มันถึงจะเหมาะสมแล้วก็เอาไปปลูกต่ออย่างไรได้ ก็ผมก็ไปพูดคุยกับท่านผู้รู้มาเนาะ นะครับก็จะมาเล่าขานแล้วก็จะมาบอกกล่าวเป็นเคล็ดลับให้กับ เป็นเกร็ดความรู้ให้กับพี่ๆน้องเรานะครับ ไอ้พวกขิงนะพวกขิง ขมิ้นนะขมิ้นกระชายอะไรพวกเนี้ย การเก็บรักษาพันธุ์เนี่ย การเก็บรักษาพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือการเก็บไว้ในดินนั่นแหละ เก็บไว้ในดินนะครับ ไม่ต้องขุดขึ้นมานะครับไม่ต้องขุดขึ้นมานะครับ เพราะว่าพวก3อย่างเนี่ยกระขิงกระชายขมิ้นอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราเก็บพันธุ์ไว้ที่ดินเราปลูกไว้ตรงไหนแล้วก็เก็บไว้ตรงนั้นแหละ นะ นอกเหนือจากที่เราจะเอามากินหรือคนที่ปลูกเยอะๆนะครับจะเอาไปขายขุดเอาไปขายเอาไปกินเอามาใช้ ที่เหลือเราก็เอาบ่มไว้ที่ดินไว้ที่เดิมมาแหละ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเขาก็จะเริ่มแตก นะแตกยอดแตกกิ่งแตกยอดแตกใบขึ้นมานะไปจนถึงเดือน พฤศจิกายนใบมันก็จะยุบลง ใบมันก็จะยุบลง ตรงนี้แหละเราควรที่จะ หาหลักหาอะไรไปปักไว้ว่าอันนี้ขมิ้นอยู่ตรงนี้นะขิงมาอยู่ตรงนี้นะกระชายมาอยู่ตรงนี้นะ เราก็ไปดูว่าของเราปลูกไว้ที่ไหนถ้าเราเก็บไว้ที่ไหนดินหรือเก็บไว้ในกระถางเก็บในกระถางปลูกในกระถางนี่ไม่ยากเราก็จำได้ง่าย กระถางนี่เป็นขมิ้นกระถางนี่เป็นขิงกระถางนี่เป็นนี่ นอกจากจะว่าคนที่เขาปลูกเยอะๆอย่างปลูกขิงเป็นไร่เป็นสวนเยอะๆเนี่ยเขาต้องขุดขึ้นมาขาย ขุดขึ้นมาขาย เสร็จแล้ว พี่น้องชาวสวนที่ปลูกขิงเนี่ยเขาก็จะมีที่เก็บของเขาเหมือนกันพันธุ์ของเขาเนี่ย เขาจะมีที่เก็บ นะเอาไป ใส่เป็นหลุมเป็นอะไรเป็นอะไรก็มีที่เก็บของเขาไว้ พวกขิงนี่ก็ในห่วงพวกเนี้ยพวกหัวทั้งหลายแหล่เนี่ย ห่วงมีนาเมษานี่ต้องรีบปลูก นะถ้าเรา มีพันธุ์อยู่ในมืออย่างเงี้ย ก็ต้องรีบปลูก เพราะว่าพฤษภาก็จะเป็นวงรอบของเขาที่จะต้องแตก กิ่งแตกก้านแตกยอด เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ ส่วนที่เป็นหัวที่เราเห็นเป็นหัวที่เรามากินทุกวันไม่ว่าจะเป็น ขิงเป็นเง่าเป็นหัวขิงเป็นขมิ้นอะไรแหละเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวที่เก็บสะสมอาหารของเขา นะครับสะสมอาหารของเขา นะครับ เพราะว่าช่วงพฤษภาเนี่ยมันก็จะแตกยอดขึ้นมานะแตกยอดขึ้นมาเงี้ย นะครับ ไอ้ยอดใบ ลำต้นเท่าไหร่แหละมันก็จะใช้อาหารจากหัวตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่ามันการเก็บสะสมอาหารไว้ที่หัวมันนี่ นะครับมันก็จะสะสมอาหารไว้นี่นะครับไอ้พวกนี้ก็จะใช้อาหารตรงนี้ เราจะสังเกตว่า ในหนึ่งขวบปีเนี่ยถ้าเราไปขุดขมิ้นไปขุดขิงไปขุดอะไรแต่ที่เราไม่ได้ขุดออกมาเราไปขุดออกมากินเนี่ย เราก็จะเห็นหัวเก่ามันฝ่อฝ่อ ฝ่อฝ่อไป ฝ่อหรือแฟบลงไปก็เพราะว่าต้นใหม่ที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยมันก็ใช้อาหารจากตรงนี้ก่อน อาหารจากหัวมันที่มันสะสมไว้ตรงนี้ก่อน ดังนั้นพืชหัวเนี่ยเขาจะสะสมอาหารไว้ที่หัว นะตั้งแต่ เขาสะสมมาทั้งปีตั้งแต่พฤษภามาละ พฤษภามาจนถึงพฤศจิกาใบใหม่ใบเก่ามันยุบ ส่วนพวกนี้ก็จะ ยังคงอยู่ได้เพราะว่ายังมีอาหารของมันอยู่คลองไปจนถึง พฤษภาคมฝนเริ่มตกมันจะเริ่มแทงยอดขึ้นมาแทงยอดขึ้นมา เพราะนั้นพี่น้องเรานะครับถ้าท่านใดปลูกไว้ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นขิงกระชายปลูกขมิ้นปลูกอะไรพวกนี้ แม้แต่ข่าท่านก็สังเกตดูครับข่าถ้ามันข่าแก่ๆมันก็จะฟอจะเน่าไปมันก็จะมีข่าหนุ่มออกมาเรื่อยๆเพราะนั้นข่ามันก็จะมีกอใหญ่ ครับ ข่ามันจะเป็นกอใหญ่มันก็แตกแขนงแตกแง่งแตกเง่าแตกอะไรออกไป ไอ้ที่แก่ๆนะแก่เกินไป ที่ไม่มีตาไม่สามารถไปปลูกได้นะครับปลูกก็ไม่ขึ้นเพราะมันไม่มีตายอดนะมันไม่มีตายอดออกแบบนี้ นะไม่มีตายอดนะครับ มันไม่มีหน่อเรียกว่าไม่มีหน่อ เอาไปปลูกมันก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะนั้นเราต้องรู้ว่าพืชหัวทั้งหลายแหล่ที่เรา ปลูกไว้ที่บ้านเราเนี่ย การเก็บพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือเก็บไว้ในดิน ยกเว้นจากที่เราจะเอาขุดขึ้นมากินขุดขึ้นมาใช้ขุดขึ้นมาขายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พืชหัวอีกชนิดหนึ่งก็คือพวกมันเทศ นะ มันเทศเนี่ยในข้างๆผมเนี่ยนี่ผมเอามาปลูกในกระสอบเนี่ย มันเทศ จะปลูกด้วยหัวก็ได้ แต่ปกติหัวเขาจะขุดขึ้นมากินหรือมาทานกันเอาไปทำอาหารเอาไปทำขนมเอาไปอะไรต่างๆแต่การปลูกมันเทศเขาจะปลูกด้วยยอดของมัน เด็ดยอดตรงนี้ นะเด็ดยอดแล้วก็ไปจิ้มลงดินก็เป็นการปลูกด้วยยอดนะครับไม่นิยมปลูกด้วยหัวแล้วก็ไม่เก็บหัวไว้ที่ดินเหมือนกันนะครับมันก็จะแตกต่างกันบางคนจะสงสัยว่าแล้วมันเทศทำไง นะทำยังไงเอาทิ้งไว้ในดินไม่ใช่ครับ มันเทศเขาต้องขุดเอาหัวมากินมันฝรั่งก็เหมือนกันมันฝรั่งก็ ปลูกด้วยหัว แต่ต้องขุดหัวเอามากิน นะถึงเวลาเก็บเกี่ยวของมันเนี่ยมันฝรั่งเวลามันโตขึ้นมาปุ๊บมันแก่ปุ๊บ โตขึ้นมาสมบูรณ์ปุ๊บจะออกดอกออกดอกปุ๊บ ออกหัวอยู่ในดินออกหัวในดินปุ๊บ ต้นก็จะยุบลง อันนี้ก็อยู่ที่สภาพอากาศอีกทีหนึ่ง นะอากาศร้อนมันก็จะยุบตัวไวแห้งไวเขาก็จะขูดออกไป ทีนี้การเก็บ พวกมันฝรั่งหัวมันฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้เก็บไว้ ข้างนอกหรือเก็บใส่กระสอบไว้อย่างนี้ เขาต้องไปเก็บไว้ที่ห้องเย็น อย่างพี่น้องเกษตรกรทางบ้านผมเนี่ยที่อำเภอสันทรายเนี่ย ก็ปลูกมันฝรั่งกันเยอะก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเสร็จก็เขาจะคัดสายพันธุ์ ก็เอาไปฝากห้องเย็นไว้นะครับถึงเวลาขวบปีที่มาปลูกก็ไป เบิกมาจากห้องเย็นก็จ่ายค่าใช้จ่ายในการฝากแล้วก็เอามาปลูกนะครับ พืชหัวอีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวท่านจะสงสัยว่าแล้วมันฝรั่งมันฝรั่งมันสำปะหลังเนี่ยทำไง มันสำปะหลังเนี่ยขุดหัวเอามา ส่งโรงงานเอามากินเอามาใช้เอามาบริโภคเอาไปทำอุตสาหกรรมอะไรต่างๆแต่การมันฝรั่งเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยมีทั้งหัวมีทั้งลูกของมัน แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยปลูกไม่ได้ เอาไปปลูกต่อพันธุ์ไม่ได้ มันสำปะหลังปลูกด้วยลำต้นของมันครับ มันเป็นพืชที่ อัศจรรย์มากนะครับมันสำปะหลังเนี่ย ตัด เป็นท่อนเป็นท่อนเอาไปจิ้มลงดิน นะจะร้อนจะแห้งแล้งขนาดไหนมันก็ยังสามารถที่จะ แตกยอด นะแตกยอดกิ่งก้านสาขาออกมาได้เจริญเติบโตได้อันนี้เป็นความ อัศจรรย์ของมันสำปะหลัง นะครับก็มาสรุปท้ายคลิปให้พี่น้องเราได้ทราบอีกทีหนึ่งว่า สำหรับพวกเราสำหรับพี่ๆน้องๆเรานะที่ ปลูก พวกขิงพวกกระชายพวกขมิ้นคือเป็นพืชหัวที่เราใช้ชีวิตในประจำวันของเรา ในการปรุงอาหารเนี่ย การเก็บ พันธุ์ที่ดีที่สุดคือการเก็บไว้ในดินนะครับเก็บไว้ในดินหรือเก็บไว้ในกระถางแล้วนั่นแหละนะไม่ต้องขุดขึ้นมากองไว้หรือมาใส่กระสอบไว้หรือใส่ตะกร้าไว้แบบนี้ นะครับว่าหัวมันจะฝ่อไปเรื่อยๆนะครับ หัวฝ่อไปเรื่อยๆเราไปปลูกอีกทีเดียวมันต้องถ้าหัวมันแฟบมันแห้งแล้วเราปลูกมันไม่ขึ้นแล้วนะครับไม่ขึ้นแล้วเพราะนั้น เก็บไว้ในดินนะถึงเวลาของมันประมาณเดือนพฤษภาคมมันก็จะเริ่มแตก ใบแตกอะไรขึ้นมาเราเก็บกินเองนะครับ ถ้าเราจะขุดขึ้นมากินก็แบ่งขุดขึ้นมาไว้กินขุดขึ้นมาไว้กินนะครับเดี๋ยว สำหรับคลิปต่อไปนะครับก็ จะมาแนะนำแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ชนิดอื่นๆอีกนะครับ ว่าวิธีการเก็บมันจะเก็บอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ